โอเคครับ ครับภาคเช้าก็ดูเป็นกึ่งวิชาการค่อนข้างเยอะนะครับ ภาคบ่ายเราก็เป็นช่วงของ น่าจะผ่อนคลายกันแล้วครับ เป็นเรื่องของงานมุทิตาจิต แล้วก็ เราวันนี้ช่วงบ่ายนะครับลำดับต่อไปนะครับ ใน session ต่อไปนะครับ จะเป็นช่วง Meet the Legendary Master นะครับ อาจารย์สัมฤทธิ์ละออนวลนะครับ ก็เป็นการสัมภาษณ์อาจารย์แบบ อยากรู้อะไรใครอยากรู้อะไรเตรียมคำถามไว้เลยนะครับ ว่าอาจารย์อยากรู้อะไรจะมีพิธีกรสองท่านในการซักถามนะครับ ก็คืออาจารย์อภิรักษ์สันติงามกุลนะครับ แล้วก็อาจารย์ชนทีบุญรัตเวชอาจารย์อภิรักษ์บอกว่าขอทำหน้าที่นี้นะครับ เพราะว่าตัวเองจะบาดเจ็บน้อยที่สุดนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่ session นี้นะครับพอดีอาจารย์ได้เตรียมนะครับเตรียมวิดีโอนะครับเล่าประวัติอาจารย์คร่าวๆนะครับ ที่อาจารย์เป็นมายังไงนะครับจนถึงได้มาเป็นอาจารย์ที่จุฬานะครับ เปิดวิดีโอให้หน่อยครับ
คำสอนง่ายๆจากคุณพ่อที่ว่า ซื่อตรง อดทน สองคำนี้เองครับ ที่กลายเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งมาโดยตลอด คำสอนนี้ได้หล่อหลอมเส้นทางที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆ ของนายแพทย์สัมฤทธิ์ ลออนวลและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของท่าน
ดังๆหน่อยดังๆหน่อยดัง
เรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ คือการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากเด็กชายในจังหวัดเล็กๆ ของไทย ก้าวไปสู่การเป็นศัลยแพทย์แถวหน้าในอเมริกา
แต่อันนี้มีไฟล์ให้เลยนะมีทั้ง แบบ
แล้วก็เดินทางกลับมาสู่บ้านเกิดอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ถูกนำทางด้วยสิ่งที่ตัวท่านเองเชื่อว่าเป็นพรหมลิขิต เราจะมาสำรวจ 6 ช่วงชีวิตที่สำคัญของคุณหมอสัมฤทธิ์ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่คำสัญญาที่ให้ไว้ที่จันทบุรี การเดินทางสู่อเมริกา การได้พบครอบครัวและความรัก การสร้างฝันแบบอเมริกัน การกลับบ้านตามเสียงเรียกของพรหมลิขิต และวันที่วงจรชีวิตของท่านเดินทางมาครบรอบ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างกันเลย ที่จันทบุรี ที่ซึ่งคำสัญ